เทราดลงไปในข้าวเลยค่ะ และเจ๊ปานก็ตักแบ่งเป็นเค้ก โอ้โห แบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟมาก สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยค่ะ ข้าวอบไข่เจียวทรงเครื่อง เมนูทำง่ายในหม้อหุงข้าวแบบนี้ อันนี้นี่แบบว่าสะดวกมาก ขั้นตอนน้อยมากเลย เตรียมไข่แล้วก็หุงข้าวเลยนะคะ น่าทานแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แถมทำง่ายแล้วก็มีประโยชน์ไม่เสียเวลา ไม่ต้องเสียเวลามาทอดไข่เจียวให้อมน้ำมันด้วยนะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะเตรียมในส่วนของไข่เจียวก่อนนะคะ เจ๊ปานก็จะใช้ไข่ทั้งหมด สาม ฟอง ปริมาณไข่นี่แล้วแต่พอใจเลยนะคะ สาม ฟองสำหรับเจ๊ปานก็ทานพอดีค่ะ เน้นเป็นไข่เจียวทรงเครื่อง ก็จะใส่กุนเชียง เพื่อนๆจะใส่กุ้งสับ หมูสับ หรือว่าหมูยอแล้วแต่เลยนะคะ พริก พริกซอย กระเทียม หอมแดง ซอย แล้วก็อันนี้อัน เอ่อ เห็ดนะคะ เห็ดชิเมจิ หั่นเป็นเล็กๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือต้นหอมซอย ปรุงรสง่ายๆด้วยซอสถั่วเหลือง ตามด้วยน้ำมันหอย จะใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แล้วก็พริกไทยป่น คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ได้แบบนี้แล้วเป็นใช้ได้นะคะ และในส่วนของการหุงข้าวนะคะ ก็หุงข้าวในหม้อตามปกติเลยค่ะ เราก็รอให้ข้าวสุกก่อนนะคะ และตอนนี้เจ๊ปานมาเช็คดูนะคะ ข้าวเนี่ยเขาใกล้จะเริ่มดีดละ ใกล้จะเซ็ตตัว ใกล้จะสุกแล้ว เจ๊ปานจะเอาไข่เจียวทรงเครื่องของเราเนี่ย เทราดลงไปในข้าวเลยค่ะ ใช้ความร้อนที่เหลืออยู่นะคะ ความระอุของตัวข้าวเนี่ย ที่กำลังจะสุกเนี่ย มันจะทำให้ไข่เจียวสุกพอดี เราก็ปิดรอให้สุกก่อนนะคะ อบแป๊บเดียวมาดูผลงานกันเลยค่ะ โอ้โห น่ากินมาก เท่านี้ก็ได้ข้าวอบไข่เจียวทรงเครื่องแล้วนะคะ ไม่ต้องเอาไข่ไปทอด เอามาอบในหม้อหุงข้าวแบบนี้เลย กินง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ หั่นออกมาเป็นพิซซ่าเลยนะคะ โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะ ทานกับแตงกวา ปลาช่อนทอด ปลาช่อนแดดเดียว แล้วก็น้ำพริกแมงดา เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเลยค่ะเพื่อนๆ น่าทานแบบนี้เลยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อันนี้แบบ โอ้ย อื้อหือ อร่อยมาก อื้อหือ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูสร้างสรรค์อร่อยและทำง่าย ข้าวอบไข่เจียวทรงเครื่อง สูตรทำง่ายในหม้อหุงข้าว ขั้นตอนแสนง่ายเลย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ช่วงสนุกของเจ๊ปานเลยค่ะ หั่นยังไงให้เป็นเค้กได้ แพนเค้กด้วย อืม ช่วงสนุกของเจ๊ปานเลยค่ะ หั่นยังไงให้ดูเป็นเค้ก โอ้โห สูตรนี้แบบโอเคมากๆเลย ต้องลองนะคะ อร่อยมาก